สวัสดีค่ะ อาจารย์มดนะคะ จากที่เราเคยคุยกันไว้เรื่องของคุณภาพ การควบคุมคุณภาพ การประกันคุณภาพ แล้วก็อาหารปลอดภัยหรือ Food Safety นะคะ วันนี้นะคะ น้องโบนัสนะคะป สามทับสอง จะมาเล่าให้เราฟังว่า แล้วเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์นมและเครื่องดื่มเนี่ย มันมีอะไรบ้างอ่าอย่างแรกเลยน้องโบนัสไปเลือกผลิตภัณฑ์นมมาให้ป้ามดหนึ่งอัน อันนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วอ่ามันคือ
แลคโตซอย
เลคตาซอยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาจากนมสัตว์ หรือว่าเรื่องของโปรตีนจากสัตว์ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากอะไรคะ นมมาจากอะไรคะ
ถั่ว
ถั่วอะไร
ถั่ว
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองนะคะ นี่คือแลคตาซอยนะคะ แล้วมาดูฉลากของมันค่ะ ดูฉลากของมันก่อน มันก็จะมีแบรนด์หรือตราของมันใช่ไหมอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างๆ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของข้อมูลข้อมูลโภชนาการ ข้อมูลโภชนาการมันก็จะบอกว่ากินแล้วได้อะไรบ้าง อ่า ต่อไปค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ ขอเป็นนมวัว นมวัว อืม อันนี้ทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว นมวัว นี่คือนมตาหมีนะคะ มันไม่ใช่นมจากจากหมี
น้องหมี
เออ แต่เขาเรียกว่านมหมีใช่ไหมคะ แต่มันเป็นนมวัวนะคะ ซึ่งก็บรรจุนะคะ ด้วยกระป๋องนะคะ เราเรียกว่า sterilized milk นะคะะต่อไปค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่นม เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มค่ะ
เครื่องดื่ม
ใช่ โอเค
นะ
น้องประชาดูนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแบบนี้ รู้จักกันดีใช่ไหมคะ พี่นมคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอันนี้นะคะ จริงๆผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มหลักๆมีอยู่สองประเภทด้วยกัน คือผลิตภัณฑ์ที่ no alcohol คือไม่มีแอลกอฮอล์ กับอีกอันนึงก็คือมีแอลกอฮอล์ ถ้าเป็นตัวเนี้ย สีดาวแดงๆ กระป๋องสีเขียวๆเนี่ยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์
มี
มีแอลกอฮอล์นะคะ มีแอลกอฮอล์ แต่ถ้าเป็นอันนี้ อ่า ถ้าเป็นอันนี้
เอ็มร้อยห้า
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีแอลกอฮอล์หรือไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มี
ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ก็คือกินแล้วไม่เมานั่นเอง อ่า ทีนี้มาดู ถ้าจะเอาให้ง่ายๆเลย ขอเป็นแลคตาซอยแล้วกัน แลคตาซอยมันใหญ่ เวลาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เคยดูไหมว่าฉลากของผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้าง นอกจาก นอกจากรูปลักษณ์ รูปร่างหน้าตาว่าถ้าเห็นกล่องนมสีฟ้านี่คือแลคตาซอย แต่ให้เห็นสีขาวสีแดงนี่คือไวตามิลอะไรเงี้ยนะ หรือว่าเห็นกระป๋อง กระป๋องสีเหลืองคือกับเบียร์สิงห์เงี้ย กระป๋องสีเขียวคือเบียร์ช้าง เฮ้ย เบียร์ช้างเป็นกระป๋องสีเขียวไหม แต่กับอีกอันนึงก็เป็นตัว H Heineken อะไรแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นรูปร่างหน้าตาของผลิตภัณฑ์เนาะ แบรนด์ เรียกแบรนด์เลย